สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่พิกัดนะคะตำบลบ้านใหญ่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะโมเมจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่ดินแบ่งขายตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดเก้าแปลงนะคะ เริ่มต้นนะคะห้าสิบตารางวานะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะคะ ชมทางด้านนี้ก่อนนะคะ ทางนี้คือทางเข้านะคะที่จะมาที่ดินของเรานะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะ เป็น เพื่อนบ้านนะคะ ก็ไม่เหงานะคะ บริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปรอบๆเลยนะคะ เห็นทางนู้นนะคะที่ได้ยินเสียง คนทำนานะคะ ตรงนั้นนะคะเป็นทางเข้ามานะคะ จากถนนสุวรรณสอนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างตัวเมือง นครนายกนะคะ เพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แปลงที่หนึ่งอยู่ด้านนี้นะคะห้าสิบตารางวานะคะราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนบาทนะคะ ที่นี่ผ่อนได้ด้วยนะคะ ผ่อนสองปีนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ อันนี้คือแปลงที่หนึ่งนะคะ แล้วแปลงที่สอง ที่สามที่สี่ ที่ห้าอยู่ทางนี้นะคะ แปลงที่ห้าก็จะประมาณ แปดสิบแปดตารางวานะคะ ที่นี่นะคะ สาธารณูปโภคนะคะ พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะคะ น้ำไฟนะคะก็ ขยายไม่ไกลนะคะ เพราะที่นี่เป็นแหล่งชุมชนนะคะ ห่างสี่แยกจปรถึงที่นี่นะคะ ประมาณหกกิโลเมตรนะคะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นวิวเขาใหญ่นะคะ วันนี้ ฟ้าไม่เปิดนะคะ ก็จะ อ่าไม่เห็นเขานะคะนู่นนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปทางด้านนู้นนะคะ แปลงสุดท้ายนะคะ คือแปลงที่สี่นะคะห้าสิบสามตารางวานะคะ จองนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทำสัญญานะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนบาทนะคะ แล้วก็ผ่อนแล้วก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้นะคะ ที่ดินที่นี่นะคะ พร้อมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องนะคะ แพนไปรอบๆเลยนะคะ ทางนี้ก็คือแปลงที่ห้านะคะแปดสิบแปดตารางวานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามโมเมนะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์เมนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ดิ้งดิ้งดิ้งนะคะ เพื่อไม่พลาดนะคะ ที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาจับต้องได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินนะคะมันไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ ที่ดินบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เห็นวิวเขาทางด้านนี้นะคะแล้วก็มีวิวทุ่งนานะคะแล้วมีเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับตัวเมืองนะคะโอ้ถือว่าแบบ เป็นทำเลดีมากๆเลยนะคะขนาดของที่ดินนะคะก็ ห้าสิบตารางวานะคะปลูกบ้านทำสวนเล็กๆได้สบายเลยนะคะ ก็ลูกค้านะคะก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะอยากให้ลูกค้ามาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะช่วงนี้หน้าฝนนะคะก็หญ้าก็จะขึ้นเยอะนะคะแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะคะ ก็ให้ทุกท่านนะคะแข็งแรงมากๆนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ